หัวข้อเรื่องการบูลลี่และการรับมือ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัท ผมเป็นนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบคนทั่วๆไป เพียงแต่ว่าฟันของผมมันหลอ และเพื่อนๆก็มักจะล้อผมเสมอ จนตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับผมไปแล้ว เฟิร์นหยัน
หล่อหรือหล่อครับเนี่ย
ทำไมหล่อจัง
ฟันหล่อจริงครับไอ้หล่อ
ทำอย่างไรเมื่อเราถูกบูลลี่ ลองปรึกษาผู้ปกครอง
เป็นไรอ่ะ
โดนเพื่อนโพสต์บูลลี่ผมบูลลี่ที่โรงเรียนก็พ่อแล้วเขาก็โพสต์เฟซบูลลี่ผมด้วยครับพ่อ
คิดได้โดนเรื่องอะไร
ผมก็ปั่นจักรยานล้มแถวหน้าปากซอยพ่อผมว่าฟันหลอ
นัดมาขยับข้างข้างพ่อนะใจเย็นก่อนใจเย็นๆอ่ะชู่ๆเช็ดน้ำตาปะน้ำตาลูกผู้ชายอย่าร้อง เอ็งฟังคำพ่อนะไอ้พวกนั้นอ่ะเอ็งอย่าคิดอะไรมากเลยลูกเลยไอ้พวกนั้นอ่ะให้คิดว่ามันคืออากาศเพราะถ้าสมมติเอ็งเก็บมันมาคิดเนี่ยมันเลยมันทำชีวิตเองเปล่าๆเลยลูกถ้ามันไม่ไหวอ่ะให้บอกครูก็ได้แต่ถ้าครูจัดการให้อ่ะไม่ให้มาบอกพ่อเดี๋ยวพ่อไปคุยกับครูเขาให้
โอเคครับพ่อเดี๋ยวถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมไปบอกครูครับพ่อ
อืม
วันต่อมาผมได้ไปโรงเรียนตามปกติ
เฮ้ยมึงว่าใคร
ไอ้หล่อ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 ไอ้เชี่ยหล่อไอ้หล่อ
เอาดิ ว่าไงเราเพื่อนนี่ใครวะ
ไอ้หล่อไอ้หล่อว่ะเพื่อน
ไอ้หล่อยิ้มปากยีฟันให้ดูหน่อยเพื่อน
ไอ้หล่อจัด
ถามจริงนะไปทำยังไงให้ไปทำท่าไหนให้ตัวเองล้มวะปั่นจักรยานแล้วล้มอ่ะ
ไม่หล่อไง
ไอ้หล่อ
ลองไปปรึกษาครู
สวัสดีลูกว่าไงครับ
เพื่อนผมคนนี้เขาถูกบูลลี่ครับผม
นัดเหรอลูก เรื่องอะไรครับ
เรื่องฟันเขาครับ
ฟัน ถั่วพู เดี๋ยวหลังจากที่คุยกับครูอันเสร็จแล้ว ถั่วพูไปตามเพื่อนที่บูลลี่นัดมาหาครูอัน แล้วเดี๋ยวมาช่วยกัน แก้ไขปัญหาว่าสาเหตุอะไรที่มาล้อเพื่อน สิ่งที่สำคัญเป็นเพื่อนกันจะต้องไม่บูลลี่กันลูกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกครูอันได้ข่าวว่าลูกสองคนล้อเพื่อนเหรอครับ
ครับคือผมไม่นึกว่านัทจะคิดมากครับผม
ผมไม่ได้ตั้งใจล้อเลยครับและไม่คิดว่านัทจะกลับไปเก็บกดครับ
ผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรครับครูอัน
ครูอันรู้นะว่าลูกสามคนเล่นกับเพื่อน แต่การเล่นของลูกอะลูกเอาปมด้อยของเพื่อนมาล้อเล่นสนุกสนาน แต่เพื่อนเขาไม่ได้สนุกสนานกับลูก ตอนนี้สภาพจิตใจของเพื่อนลูกเขาค่อนข้างย่ำแย่เพราะคำพูดของลูกคำสนุกของลูก ตกลงว่ายังไงลูก ตอนนี้เพื่อนเขาจิตใจย่ำแย่ ลูกจะทำยังไงให้เพื่อนรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง
ผมจะขอโทษนะครับกับสิ่งที่ผมทำไป
ผมก็จะขอโทษเหมือนกันครับที่ผมทำ
ผมก็จะขอโทษตอนนี้เลยครับ
นัท ตอนนี้เพื่อนเขาสำนึก ที่ ล้อนัทแล้วเขาก็พร้อมที่จะขอโทษลูก ลูกรู้สึกยังไงลูกจะให้อภัยเพื่อนไหมครับ
ผมขอให้วันบอกเขาว่าหยุดล้อผมว่าฟันหลอ
อ่ะลูกอยากบอกอะไรนะลูกบอกเลย
นัด เราขอโทษนะเพื่อนเราจะไม่ล้อนายแล้ว
นัดเราเหมือนกันเพื่อนเราขอโทษที่เราล้อนายนะเราขอโทษจริงๆ
นัดเราจะไม่ล้อนายอีกแล้ว เราขอโทษนะนัท
โอเคนะ ควรดีใจที่ ลูกรู้จักสำนึก แล้วก็ดีใจที่การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่าได้ทำตรงนี้อีก เป็นเพื่อนต้องช่วยเหลือกันนะลูกนะ
ครับวัน
ลูกไป
ขอบคุณครับ
ครับลูก
นัดคือพวกเราสามคนมีเรื่องอะไรจะพูดกับนายคือพวกเราสามคนอยากขอโทษนายที่เราบูลลี่นายนะ
เราขอโทษนะนัทที่แกล้งนายเราขอโทษมากเลย
เราขอโทษนะนัทเราเสียใจจริงๆไว้อภัยพวกคุณ
ปี
ประเทศไทยนั้นติดอันดับการบูลลี่อันดับ2ของโลก เด็กส่วนมากเป็นโรคซึมเศร้าเนื่องจากการบูลลี่ บางคนอาจคิดสั้นหรือเป็นโรคต่างๆทางจิตได้ ดังนั้นเราไม่ควรสนับสนุนการบูลลี่ เพราะการบูลลี่นั้นเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆ เราควรจะเตือนเพื่อนหรือคนใกล้ตัวว่าไม่ควรบูลลี่กัน